สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พ่อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ เช้าๆ เวลากาแฟ มานั่งเว้าแวะๆ กับพี่น้องคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ หยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจ เราจะเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้เกาะติดหน่อยนะ เมื่อวานได้ดูข่าวทางไทยรัฐที่ไปติดตาม ไม่แน่ใจว่าไทยรัฐหรือช่อง 8 หรือทางอมรินทร์ทีวี ไม่แน่ใจค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อวานนะคะ ได้ติดตามข่าวของช่องใหญ่ว่างั้นเถอะ แล้วก็ไปติดตามของคนเคยรวยเจ้อ๋อ 90 ล้าน ที่ทุกคนก็รู้จักเมื่อหลายปีที่แล้วเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ ระยะหลังก็ถือว่าโด่งดังมาในส่วนของคู่ชีวิตเสียชีวิตที่มีการหย่ากันนั่นแหละค่ะพี่น้อง ถือว่ามันสามารถที่จะเป็นอุทาหรณ์ค่ะ เพราะว่าอะไรคะพี่น้องคะ เพราะว่าเจ้อ๋อนี่แกมีชื่อเสียงโด่งดังมาด้วยตัวของแกเองอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะ ช่วงนั้นที่โด่งดังเมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว ก็ประมาณว่าเจ้อ๋อ 90 ล้านที่ฉายาทุกคนรู้อะนะคะเนาะพี่น้องเนาะ 90 ล้านมันก็ทั่วไทยทั่วโลกก็ไม่มีหรอกค่ะพี่น้องคะ มันก็มีเจ้อ๋อที่โด่งดังในการที่รวยด้วยตัวเอง อันนี้เราก็ว่าได้เพราะเป็นการฟลุกในการถูกหวยรวยเบอร์ แต่ตัวแกเองก็เป็นคนที่ชอบเล่นหวยเล่นลอตเตอรี่อยู่แล้ว อันนี้เป็นคนใจถึงนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ เป็นคนใจถึงคนหนึ่ง อันนี้เราก็สามารถที่จะเอามาเป็น case study เป็น standard เป็นบทเรียนได้นะพี่น้อง เพราะว่าเกิดการคนเคยรวยมาแล้ว แล้วตอนนี้ข่าวล่าสุดเมื่อวานเนาะพี่น้อง เมื่อวานก็มีข่าวออกมา แล้วก็มีช่องนักข่าวช่องใหญ่ไปสัมภาษณ์ ก็บอกว่าแกก็พูดตรงอะนะคะพี่น้องคะ หมดแล้ว แกว่าอย่างเงี้ย ในเงินที่นักข่าวถามว่าเงิน 90 ล้านที่มีเรื่องมีราวกันกับสามีที่หย่ากันไปแล้ว แบ่งให้เขา 40-50 ล้าน 30 ล้าน 40 ล้านประมาณ แล้วสุดท้ายตอนนี้ตัวเองก็ไม่เหลืออะไรเลย หมดแล้ว แต่ก็คือเหลือแค่ความสุขในใจที่ได้ทำบุญทำทาน ยังมีผู้คนที่รู้จักเราอยู่อะไรประมาณนั้น มีความสุข ไม่ได้ยึดติดกับการเงินการทอง ไม่ได้ยึดติดว่าร่ำรวยอยู่ประมาณนั้น แต่มีความสุขในการที่มีพี่น้องประชาชน แล้วก็มีครอบครัว มีความสุขที่ได้ทำบุญทำทานไปประมาณ มีความสุขทางใจนั่นแหละค่ะ แกออกมาพูดเมื่อวานเราก็ได้รับชมรับฟังแล้ว ก็ไม่ได้บอกว่าซ้ำเติมหรอกค่ะพี่น้องคะ แต่มันก็สามารถที่จะมาเป็นบทเรียนได้ มันถ้าจะบอกว่าอันนี้คือสไตล์มาดามหน่อยเนี่ย ขอแย้งนิดนึงว่ากับการที่คนเคยมีคนเคยอยู่เคยกินแล้วนะพี่น้องเนาะ คือเจ้อ๋อเนี่ยเดิมทีแล้วแกก็เป็นคนที่เล่นหวยเล่นลอตเตอรี่อยู่ตลอดเวลานั่นแหละค่ะพี่น้องคะ เผอิญแกมาถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เป็น 90 ล้าน ช่วงนั้นแกก็มีเสี่ยเต้ยอย่างที่เรารู้กันที่มีสามี แต่เมื่อวานแกออกมานะพี่น้องนะแกออกมาพูดอ่ะเจ๊อ๋อนี่แกออกมาพูดบอกว่ามีผู้ชายเยอะแยะมากมายเป็น10คนแต่พอตอนไม่มีเงินก็คือเขาก็หนีจากเราไปแล้วล่ะเขาไม่ได้อยู่แล้วล่ะเพราะช่วงหนึ่งมันก็จะมีการ ช่องข่าวหลายช่องไปติดตามชีวิตของเจ๊อ๋อว่าเป็นอะไรอย่างไรแกก็บอกว่าแกก็พูดจริงนั่นแหละแกก็มีผู้ชายใหม่มีหลายคนใครก็มาหาแกก็รับหมดเอาหมดเป็น10อย่างที่ว่าแต่พอไม่มีเงินก็คือแกก็ให้เงินให้ทองเปย์เขานั่นแหละค่ะพี่น้องคะแกก็ให้เงินให้ทองให้อยู่ให้กินไปเที่ยวไปรู้ไปกินกันนั่นแหละแล้วสุดท้ายก็คือเงินหมดแล้วคนเป็น10คนนี้ก็หนีจากแกไปเลยไอ้เรื่องราวพวกนี้แหละค่ะพี่น้องคะแล้วแกก็ยังพูดถึงสามีเก่าที่หย่ากันไปแล้วเขาเสียชีวิตแกบอกว่าไม่มีใครดีไม่มีใครให้ความรักเขาเท่าเสี่ยเต้ยนั่นก็คือสิ่งที่คิดได้ตอนนี้มันก็คือสายไปแล้วไงคะพี่น้องคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนที่เลิกราจากกันแกก็ใจดีนะแกก็ถือว่านักเลงพอ แบ่งเงินให้เขาตั้งหลายสิบล้านอย่างครึ่งๆประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะนั่นคือสิ่งที่นี่คือสิ่งที่ต้องยอมรับ ในน้ำใจของเจ๊อ๋ออย่างที่เราติดตามข่าวนะคะพี่น้องคะแต่ตอนนี้พอนักข่าวไปแล้วไปสัมภาษณ์เมื่อวานก็เห็นบอกว่าแกก็ตอบจริงๆตรงๆนั่นแหละค่ะว่า หมดแล้วเรื่องเงินหมดแล้วไม่ต้องถามเลยหมดแน่นอนแล้วผู้ชายก็หนีก็หายจากแกเลยนั่นคือสิ่งที่เราเอามาเป็นสังคมทั่วโลกอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะในเมื่อเรามีเงินเรื่องฟุกๆการฟุกๆที่ได้เงินมาเป็นมหาเศรษฐีก็ว่าได้ในชั่วพริบตาในชั่วพริบตาค่ะพี่น้องคะนั่นก็คือสิ่งที่เราต้องประคองต้องมองต้องอะไรยังไงไม่ได้เชื่อมาดามหน่อยเองไม่ได้เชื่อหรอกในสิ่งที่เคยมีเคยอยู่เคยกินรู้อยู่ดีเคยใช้เงินฟุ่มเฟือยแล้วเนี่ยพอหมดเงินไม่มีเงินใช้แล้วเนี่ยเราจะทำตัวอย่างไรจะมีความสุขจริงไหมมาดามหน่อยไม่มีความเชื่อตรงนั้นว่ากับการที่ไม่มีเงินแต่ฉันก็มีความสุขได้มาดามหน่อยไม่ได้คิดอย่างนั้นค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คิดแย้งกับเจ๊อ๋อนิดนึงเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนเคยมีคนเคยรวยเคยอยู่เคยกินแล้วจะบอกว่าฉันก็ยังมีความสุขดีดีอยู่อะไรยังไงเพราะทุกอย่างความสุขเนี่ยยิ่งสมัยนี้มันก็คือขึ้นอยู่กับการเงินด้วยนั่นแหละค่ะพี่น้องคะยิ่งเป็นเงินของเราเองเป็นเงินที่หามาด้วยไม่ได้บอกว่าไป กู้หนี้ยืมสินก็คือแกถูกหวยแกรวยด้วยตัวแกเองก็ว่าได้แต่พอหมดเงินไปแล้วจะมีความสุขอยู่ไหมมาดามหน่อยก็ยังไม่เชื่อล่ะค่ะพี่น้องคะนี่ก็สามารถที่จะเป็นอุทาหรณ์ให้พวกเราทุกคนทั่วโลกทั่วโลกค่ะพี่น้องค่ะได้เรียนรู้ว่ากับการที่ เราได้มาเราจะทำอย่างไรต้องมีสติต้องมีสิ่งที่ประคับประคองต้องมีสิ่งที่ มันจะไปหวังน้ำบ่อหน้าว่าเดี๋ยวฉันก็ถูกอีกเดี๋ยวฉันก็มีอีกแต่แกก็ถูกบ่อยๆอยู่นะพี่น้องนะแต่การถูกบ่อยๆของแกเนี่ยเขาลงทุนแต่ละครั้ง ถ้ามันไม่ถูกเลยก็ลงทุนไปเท่าไหร่ล่ะมันก็จะมีการลงทุนไปอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเจ๊อ๋อนี่แกเป็นคนใจถึงก็เป็นคนซื้อลอตเตอรี่แต่ละงวดแต่ละงวดเนี่ยเป็นแสนๆเหมือนกันนั่นแหละค่ะพี่น้องคะนั่นคือสิ่งที่แกเคยออกทีวีมาบอกว่าแต่ละงวดจะให้แกหยุดเลยแกก็หยุดไม่ได้แกมีซื้อเป็นแสนๆต่องวดเหมือนกันนั่นแหละค่ะพี่น้องคะคนเคยเล่นคนเคยกินคนเคย มีคนเคยเที่ยวคนนู่นคนนี้แล้วจะบอกว่ามีความสุขเป็นไปไม่ได้ แล้วก็กับการที่จะมีการฟลุกแบบนี้ มันก็คงจะยากล่ะค่ะพี่น้องคะนี่คือสิ่งที่เราเอามาเป็นบทเรียน สามารถที่จะเอาเจ้อ๋อมาเป็นบทเรียนได้เลย แต่ก็ยังดีก็คือแกก็ยังเข้มแข็งแกก็ยังใช้ชีวิตประคอง แต่ถ้าเป็นเราอย่างเช่นเป็นมาดามหน่อย ถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้โอ้ยไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะคะพี่น้องคะเพราะว่ามันหลงไปแล้วมันหลงระเริงเอาอย่างนี้แล้วกันค่ะพี่น้องคะหลงระเริงไปแล้ว แล้วสุดท้ายก็คือหมดตัวเงินกินเงินนู่นเงินนี่มันก็ลำบากละสมัยนี้จะบอกว่าการดำเนินชีวิตไม่ได้เกี่ยวข้องกับเงินเงินไม่ใช่สิ่งตัวแปรไม่ใช่สิ่งที่สำคัญก็เป็นไปไม่ได้เงินก็คือตัวแปรเงินคือสิ่งที่สำคัญสำคัญที่สุดด้วยล่ะค่ะพี่น้องค่ะยิ่งการที่ได้เงินมายังยืนยันว่าเจ้อ๋อแกร่ำรวยมาก็คือซื้อลอตเตอรี่ก็คือรวยด้วยตัวเองนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ภายใน 4-5 ปีกลับกลายเป็นศูนย์นี่มันเป็นการที่เสียดายเสียเงินเสียทองเสียโอกาสนะพี่น้องเนาะเพราะคนหลายล้านคนหลายร้อยล้านคนทั่วโลกอยากฟลุกแบบนั้นอยากมีชีวิตแบบนั้น อยากได้แบบนั้น อยากรวยด้วยในสิ่งที่ในเมื่อเป็นคนชอบ ซื้อลอตเตอรี่เป็นคนชอบด้านนี้อยู่แล้ว มันก็ฟลุกพอดี แต่การฟลุกกลับมาเนี่ยไม่ประคองไม่แยกแยะไม่มีสติในการใช้เงินก็ว่าได้ค่ะพี่น้องคะไปปนเปื้อส่วนมากก็จะเป็นปนเปื้อผู้ชายอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะแต่การทำบุญทำทานแกก็ทำนะพี่น้องนะในสิ่งของเจ๊อ๋ออาจจะเป็นบุญเก่าหนุนส่งหรือเปล่าเราไม่รู้เพราะต่อไปเนี่ยไม่ว่าจะแกจะถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่หรือเปล่าเราไม่รู้ค่ะพี่น้องคะแต่เสียดายโอกาสในสิ่งที่ 90 ล้านอยู่ในมือมันหายไปแล้ว มันหมดไปในพริบตานี่คือเราหยิบยกมาถือว่าเล่าสู่กันฟังถือว่าเป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์ให้สำหรับทุกคนทุกคนเนาะพี่น้องเนาะไม่ว่าจะเป็นอะไรยังไง อย่างเช่นเมื่อวานที่มาดามหน่อยมองว่า อดีต2พศ2ทิศนั่นแหละค่ะพี่น้องคะในเมื่อดังด้วยกระแสโซเชียลค่ะพี่น้องคะกระแสโซเชียลให้มาในบางสิ่งบางอย่างเนี่ยถ้าเราไม่ keep ไว้ตรงนั้น ถ้าเราไม่ประคับประคอง ถ้าเราเป็นคนเหิมเกริมหลงระเริงอะไรอย่างไร มันก็เลยตกโดยที่ กระแสโซเชียลก็อย่างที่ว่าอันนี้ก็คือรวยด้วยกระแสโซเชียลก็ว่าได้ แต่ของเจ๊อ๋อนี่แกรวยด้วยตัวเอง มันก็คือ 2 กรณีมาเปรียบเทียบกันนั่นก็คือ ถือว่าชั่วข้ามคืนได้อย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะแต่ไม่มีสติในการทำไม่มีสติในการใช้ชีวิตไม่มีสติ อันนี้ก็คือเราสามารถที่จะเอามาเป็นบทเรียนเราได้เหมือนกันนะพี่น้องเนาะนี่คือหยิบยกมาฝากกับพี่น้องค่ะเช้าๆเพราะว่ามาดามหน่อยได้ดูข่าวเมื่อวานแล้วก็ น่าเสียดายเสียใจเสียความรู้สึกเสียอะไรต่างๆ แทนไม่ว่าจะเป็น2ทิศ2พศ ที่กระแสตกกระแส วิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะมากมายล่ะค่ะพี่น้องค่ะถึงจะออกมาปฏิเสธว่าเป็นอะไรอย่างไร ว่ามีปัญหากับคนนู้นคนนี้มาปฏิเสธอะไร ความที่สังคมเขามองมันก็ไม่สามารถที่จะให้อภัยได้ เอาคืนไม่ได้อย่างที่มาดามหน่อยทำคลิปเมื่อวานนะคะพี่น้องคะแล้ววันนี้ก็คือเจ๊อ๋อเหมือนกันเจ๊อ๋อก็คือ1ในร้อยล้านหมื่นล้านคนที่ไม่มีเหมือนเจ๊อ๋อพอได้ 90 ล้านแล้วนี่ภายใน ถ้าเราเจ็บป่วยจะเป็นอย่างไรเรามองคิดอย่างนั้นค่ะพี่น้องคะถ้าเราเจ็บเราป่วยขึ้นมา เราไม่มีแรงทำนู่นทำนี่จะเป็นอะไรอย่างไร เพราะเงินทองมันก็ไม่มีแล้ว นั่นก็คือเสียดายโอกาสเสียดายความฟลุกเสียดายสิ่งที่ดีๆ ที่เจ๊อ๋อมีแต่เผอิญไปปรนเปรอนู่นนี่นั่นหมดเลยทำบุญทำบุญด้วยนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะไปทำตรงนั้นซะหมดเลย มันก็เลยทำให้ว่าตอนนี้เจ๊อ๋อก็พูดตรงๆแล้วนะคะ ผู้ชายที่มีมาห้อมมาล้อมมีผู้คนเยอะแยะมากมายมาหาผู้ชายเป็น10แกก็รับเหมือนกันนั่นแหละค่ะพี่น้องคะก็ไม่มีใครจริงใจ มันก็หนีไปหมดประมาณเป็น10คนนั่นแหละค่ะพี่น้องคะแล้วก็เงินตอนนี้แกก็พูดตรงอะว่าหมดแล้วเงิน มันเป็นการที่น่าเสียดายที่สุดค่ะพี่น้องคะอันนี้คือหยิบยกมาถือว่าเล่าสู่ฟังนะพี่น้องเนาะในสิ่งที่ คนที่อาจจะรวยอาจจะไม่ถึง 90 ล้าน อาจจะรวย 5 ล้าน 10 ล้าน หรือเมื่อวานที่มีน้องคนหนึ่งอายุน้อยๆอยู่นี่ถูกรางวัลที่1 70 กว่าล้าน 72 ล้านหรือเปล่าที่ข่าวออกมานะคะพี่น้องคะก็ยังเป็นดงเป็นเด็กนี่ก็ถือว่าเราน่าจะคือสังคมออนไลน์ สังคมในโซเชียลมีเดียนี่มันมีให้เห็น มีต้นแบบมีฉบับให้เห็นอยู่แล้ว น่าจะประคับประคองให้ดีค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าการฟลุกการที่ได้เงินมาการที่ได้มาด้วยโซเชียลมีเดียเหมือน2ทิดเนี่ยก็มันไม่ได้มีบ่อย แต่ทำไมถึงไม่ได้ keep ตรงนี้ทำไมถึงไม่ได้เอาตรงนี้มาเป็น case study ไม่เป็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คืออยากจะฝากไว้กับพี่น้องค่ะ ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงที่ชาวโลกควรที่จะเอามาปรับปรุงเอามาใส่ตัวเอง อาจจะไม่รวยบอกว่าโอเค 90 ล้าน 20 ล้าน 30 ล้าน 80 ล้านอะไรก็ตาม พอเราได้เงินได้ทองได้ชื่อเสียงมาแล้ว มันต้อง keep ไว้อย่างไรเพื่อที่จะให้อยู่ใน สิ่งที่ถือว่าช่วยชีวิตตัวเองได้ว่างั้นเถอะค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือสิ่งที่เราอยากหยิบยกมาโอเค อันไหนที่เป็นกระแสอันไหนที่เป็นสิ่งที่สังคมเราจะหยิบยกมาต้องการอยากจะฟังเราจะได้ยินได้ฟังแล้วเราจะหยิบยกมา ถือว่ามาขยายแล้วกันนะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นอุทาหรณ์แล้วกัน ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ